สวัสดีครับผม ผมว่าวันนี้เรามาวิเคราะห์ เกี่ยวกับ ไทยเขมรดีกว่าครับผม ผมว่านะ ในความคิดผมนะ เขมรเปิดก่อน เปิดก่อนยิงใส่ฝั่งไทยก่อน แล้วทีนี้พอฝั่งไทยโต้ตอบกลับไป ก็มาโวยวายจะไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ว่าไทยเราเป็นคนเริ่มก่อนอะไรก่อนอย่างเงี้ย มันเป็นแผนเดิมเหมือน ปราสาทเขาพระวิหารเลยนะผมว่า ในความคิดผมนะ ก็ ให้ตอบโต้กันปะทะกันเกิดการปะทะกันแล้วทีนี้ก็ไปฟ้องศาลโลกหรือฟ้องอะไร หา ตัวช่วยหาบุคคลที่สามมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย เป็นมุกเดิมๆนะผมว่านะ ผมว่าเป็นมุกเดิมๆและอีกอย่างหนึ่งอะไรนะ ยิงกันไปยิงกันมาพอไทยปะทะหนักๆเข้าก็ให้ชาวบ้านออกมาบีบน้ำหูน้ำตาร้องห่มร้องไห้ขอความเห็นใจขอความเมตตาขอความสงสารให้ให้ฝั่งเราหยุดยิง ให้ฝั่งเราหยุดยิง แต่ ในทางกลับกันในความคิดผมนะ แทนที่จะมาขอร้องให้ฝั่งเราหยุดยิงทำไมไม่ เออไปไปประท้วงหรือไปปฏิวัติกันเองว่าเออขอให้เขมรน่ะหยุดเถอะพอเถอะ มาขอร้องให้ไทยเราหยุด ลูกผมอยู่แนวหน้าผมสงสารลูกผมกลัวผมลูกผมตายลูกผมตุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมในทางกลับกันทำไมไม่คิด ว่า เออให้ลูกคุณหยุดยิงหยุดอะไร จะให้มาฝั่งเราหยุดยิงฝั่งไทยหยุดยิงแต่ฝั่งคุณยังยิงมาอยู่อย่างเงี้ย เออ เพื่ออะไรให้เราวางอาวุธแต่ฝั่งคุณไม่วาง อย่างนี้ฝั่งเราก็เสียเปรียบเยอะอะสิ เห็นว่า <coughs> คนไทยเป็นคนใจดีเนาะ คนไทยเป็นคนใจดีคนขี้สงสาร มาทุกรอบก็บีบน้ำตามาทุกรอบสังเกตดูนะ บีบน้ำตามาทุกรอบ อ่า บีบน้ำตามาทุกรอบแล้ว อีกอย่างหนึ่ง ในความคิดผมนะที่เห็นคลิปที่เอ่อทหารไทยเอาข้าวไปให้แจกให้อ่า คนที่หิวโหยของฝั่งเขมรอะไรอย่างเงี้ย ก็ การแบ่งปันน้ำใจมันก็เป็นสิ่งดีนะครับแต่ควรเราควรจะรู้ว่าเราควรจะให้ใครไม่ให้ใครนะ ก็ผมเห็นภาพเห็นคลิปออกมา ฝั่งของกัมพูชาเขาก็มารับข้าวรับน้ำ ไม่มีเลยนะไม่มีคนที่เขาจะ ยกมือไหว้ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะมีแต่ยื่นรับแล้วก็ไปยื่นรับแล้วก็ไปแล้วก็ไป อะไรประมาณนั้นนะเหมือนแบบว่า เหมือนปลาเอาชีวิตรอดไปวันๆอ่าวันไหนที่สถานการณ์ดีปุ๊บมันก็จะกลับมา กลับมาบทขยี้เราเหมือนเดิมอ่ามาเยาะเย้ยถักถางเราเหมือนเดิมแม้แต่คนที่แบบว่ายังไงล่ะ คนที่มี เคยมาทำงานทำการในประเทศไทยอ่ะอ่ะ ใช่ไหมมาอยู่ดีกินดีนะอยู่ดีกินดีนะในประเทศไทยแต่ อ่าพอ เกิดสงครามหรือเกิดการขัดแย้งอ่า คงจะเรียกยังไม่เรียกสงครามหรอกเพราะว่ายังแบบ นานๆอยู่อาอาจจะเรียกว่าความขัดแย้งก็ได้อ่ะพอเกิดความขัดแย้งปุ๊บ กลับไปเป็นไงเน็ตไอดอลเขา เล่นงานเราด่าประเทศเราด่าไทยเราสยับเยินเลย นี่นะทั้งๆที่เขาเคยอยู่ดีกินดีที่ประเทศไทยนะ เขายังไม่สำนึกเลยแล้ว คน ที่เอาข้าวเอาน้ำไปให้กับมือตามตะเข็บชายแดนที่ตอนนี้ที่เขากำลัง ขาดแคลนกันอยู่อ่ะของฝั่งกัมพูชา เห็นไหมเห็นคลิปที่เอาทหารเอาข้าวเอาน้ำไปแจกไหมนั่นแหละผมว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องกลับมา ต่อล้อต่อเถียงกับเราอีกอ่ะอืมแล้วดีไม่ดีไอ้พวกที่เราเคยแจกข้าวแจกน้ำไปน่ะมันเคยพาลูกหลานขึ้นมาป่วนปราสาทตาเมืองทมที่มายั่วยุทหารด้วยซ้ำไอ้ที่เสยผมอะไรมายั่วยุมองหน้าทหารอะไรน่ะ ผมว่าน่าจะ เป็น กลุ่มเดียวกันแหละเพราะว่า นึกออกไปบ้านอยู่ใกล้ใกล้ตะเข็บชายแดนอยู่ใกล้ปราสาทตาเมืองธม แล้วก็มาขึ้นมาง่ายเข้ามาง่ายอะไรเงี้ยคนอยู่ในเมืองคงไม่ขับรถมาเพื่อที่จะมายั่วยุ แค่ห้านาทีสิบนาทีแล้วก็ขับรถกลับบ้านร้อยสองร้อยโลอย่างเงี้ยหรอกมั้ง ก็น่าจะเป็นคนแถวแถวนั้นแหละในพื้นที่แถวนั้นแหละ อืม แต่เราไม่ได้คิดถึงจุดนี้ไงอืมแต่มันก็ดีเราไม่ได้เราไม่ไปคิดถึงจุดนั้นมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอะไรที่เราช่วยได้ก็ช่วยไปอ่า ส่วนที่ เรา ลบกันลบกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เราไม่แยกแยะก็ก็โอเคก็ดีก็ถือว่าดีก็นั่นแหละแต่อย่าลืมนะว่าสักวันหนึ่งเราให้เขาไป เดี๋ยวเขาก็กลับมา ย้อนแย้งกับเราอีก อืม แล้วมัน มันไม่สมควร อืม ก็รู้อยู่ว่า ประเทศเขาเป็นประเทศที่ยังไงกำลังเคลมของเราทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มจากการเคลมวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านแล้วจะมาเคลมเอาพื้นที่ไปของเราไปอีก เออ แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับพวกทหารพี่ๆทหารนะ พี่ๆน้องๆ เพราะว่า ทำงานหนักกันอยู่แถวตะเข็บชายแดน จะเรียกว่าพี่ๆน้องๆก็ได้เพราะว่าผมก็ กองพลทหารม้า เหมือนกัน ปี หนึ่งห้าสอง ของผมรุ่นหนึ่งห้าสอง ผมก็เป็นกำลังใจให้ที่ ทุกคนที่เขาทำงานหนักกันนะ แต่ก็ทำงานก็ขอให้ มีสติ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง นะครับผมรักษาเอกราชของไทยไว้ให้ได้ แต่ อย่าไปหลงเล่ห์เหลี่ยมของเขา ของ กัมพูชาเล่ห์เหลี่ยมเขาเยอะจริงๆดูจาก ฟังจากมาหลายๆข่าวแล้วเล่ห์เหลี่ยมเขาเยอะล่าสุดก็ออกมาบีบน้ำหูน้ำตาอะไรของเขาก็ไม่รู้แต่เขาก็ยังยิงอยู่ อ่าแล้วก็มีคลิปที่ว่า เอายิงจรวดไปตั้งฐานยิงจรวดข้างบ้านประชาชนเพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้ไทยยิงสวนถ้ายิงสวนปุ๊บไปโดนบ้านประชาชนอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ออกมาโวยวายอีก ใช่ไหม พอพอพอเขายิงมาปุ๊บเนี่ยไทยรู้พิกัด รู้พิกัดพอยิงไปปุ๊บยิงสวนไปปุ๊บ โดนทั้งกองกองพลทหารเขาโดนทั้งบ้านบ้านเรือนชาวบ้านที่เขาไปตั้งใกล้ๆยิงอ่ะ แล้วเขาก็ต้องมาโวยวายอีกว่าเรายิงใส่หมู่บ้านมั่งอะไรบ้างอ่า คือเขาจะจะทำให้ คนชาวโลกเห็นว่าเรายิงใส่บ้านเขาเหมือนเหมือนที่เขายิงใส่บ้านเราแล้วบอกอะไรนะเรดาร์ปืนไม่ค่อยดี อย่างนั้นอย่างนี้ มันใช่ไหมมันไม่ใช่นะ เพราะก่อนก่อนสู้กันเนี่ยโอ้โหอวดแสงยานุภาพน่าดูเลยนะกัมพูชาเขมรอ่ะ เออกัมพูชากัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ยอวดแสงยานุภาพน่าดูเลยนะว่าเขามีอาวุธที่ทันสมัยอ่าสามารถล็อกเป้าได้อะไรได้มีความแม่นยำสูงแต่พอยิงออกมาปุ๊บ บอกยิงผิดพลาด ใช่ข้ออ้างไหมครับผิดพลาดอะไรโดนโดนเซเว่นโดนปั๊มน้ำมัน โดนบ้านเรือนประชาชนใช่ไหมอันนี้ต้องคิด คิดละหนึ่งต้องคิดละหนึ่ง ใช่ไหมครับ มันไม่น่าเกิดการผิดพลาดได้ผมว่าน่าจะเป็นการจงใจมากกว่า แต่เราก็ต้อง รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมเขาถ้าเรารู้ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมเขา เราก็แย่ เราจะไปมัวสงสารเขาไม่ได้นะเราเราก็รู้อยู่นะว่าของ ประเทศเขาอะเป็นประเทศแบบการแสดงการละคร อ่าการแสดงการละครเยอะ ถึงบทข่าวกวนเขาก็กวนสุดๆเหมือนกันนะ อ่า เอาคนไปยั่วยุชี้หน้าด่าทหงทหารอะไรที่ปราสาทตาเมืองธมนี่กวนสุดๆเหมือนกันนะ บัดที่เขาจะแสดงละครให้แบบดูน่าสงสารดูน่าเวทนาเขาก็เอาสุดเหมือนกันนะตีบทแตกนะผมว่าเขาตีบทแตกเหมือนกันนะ จริงๆผมว่าเขาตีบทแตก โอ้ยขออภัยครับตีบทแตกครับผม อ่าจริงๆผมว่าเขาตีบทแตกนะ แบบถึงข่าวน่าสงสารเขาก็แสดงบีบน้ำหูน้ำตาอ่อนวอน รอบที่แล้วอ่ะที่เราเสียประสาทอะไรนะ เขาพระวิหารไปอ่ะ ก็ไม่ใช่เพราะว่าเวลาเราเอาจริงปุ๊บก็ออกมาบีบน้ำหูน้ำตาจนเรา เราหยุดหรือเรายอมอะไรแล้วสุดท้ายก็ฟ้องศาลโลกไปเราก็แพ้เขา อืม แต่ตอนนี้ก็ ก็ยังดีที่ว่า คนทั้งโลกเขาเริ่มเข้าใจเราแล้วเขาเริ่มรู้ว่าประเทศกัมพูชาเป็นคนนิสัยแบบไหนอะไรยังไงเขาก็เริ่มรู้ละ เขาก็เริ่มรู้เขาก็เริ่มให้ความสนใจ หรือหรืออาจเขาจะไม่ให้ความสนใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้แหละแต่เราก็ ต้องคอยระวังเล่ห์เหลี่ยมเขา แล้ว อะไรเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องใสใจจริงอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยผมก็ไม่รู้ด้วยหรอกว่า เบื้องหลังมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ ก็ขอให้ระมัดระวังกันไว้ อย่า ไปประมาทเขาเลย อันไหนที่ใส่ได้ก็ใส่ไปก่อน เอาให้มัน ยับไปก่อนไอ้เรื่องความสงสารน่ะเราค่อยมาว่ากันทีหลัง อย่าให้เหมือนเขาพระวิหารเลยใส่ไปใส่มา พอรู้สึกเริ่มสงสารปุ๊บยอมหยุดยิงไปอะไรไปเขาก็มาตลบหลังเอาเราเอาทีหลัง แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่เข็ดเขาก็มาปราสาทตาเมืองธมอีก พอปราสาทตาเมืองธมสำเร็จดีไม่ดีจะเป็นปราสาทอะไรนะปราสาทตาควาย อ่าเป็นปราสาทตาควายอีก เอาไปเอามามันจะกลายเป็นปราสาทแล้วทีนี้จะเป็นโรคประสาทแล้วยุ่งวุ่นวายกับประสาททั้งหลายทั้งเล <laughs> ผมว่าอืม ก็ นั่นแหละครับตามนั้นแหละครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง นะครับพี่น้องทหารทุกคนทุกท่านนะครับที่ทำงานตามตะเข็บชายแดน ขอให้มีกำลังใจ ที่ดียึดมั่นนึกถึงองค์พระรัตนตรัยไว้ คุณพระรัตนตรัยคุณพระธรรมพระพุทธพระสงฆ์รวมถึงพ่อแม่บิดามารดา นะครับผมและคุณพระจะคุ้มครองพวกเรา สู้ๆต่อไปครับทหารพระราชาเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ